บุคคลระดับโลกหนึ่งคนที่เอ่ยชื่อปั๊บพวกเราร้องอ๋อก็คือบิลเกตนะครับบิลเกตบอกว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจมากที่มีคนคิดเรื่อง cryptocurrency หรือ digital currency นะครับเพราะว่ามันจะช่วยการประหยัดได้มาก ถ้า พูดแบบมีเงื่อนไขนะบิลเกตพูดแบบมีเงื่อนไขว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจมาก จะให้ทักไหมล่ะพี่แป้นเนี่ยครับนั่งอยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้โอเคครับพี่วันนี้ บิลเกตบอกว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจมาก การที่เกิด cryptocurrency ขึ้นมา ถ้าสามารถ แก้ปัญหาการโจรกรรมและการฟอกเงินได้ Why ทำไมบิลเกตจึงพูดอย่างนั้นครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า ตระกูล coin ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาเราโอนจากคนหนึ่ง transfer ไปยังอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่มีการบันทึกครับ แต่ OneCoin แตกต่าง จากตระกูล coin ทั้งหมดเลยครับมีการบันทึกจากต้นทางและปลายทางเหมือนเราทำระบบ internet banking ครับ แก้ปัญหาได้อย่างสิ้นเชิงนะครับจะไม่เกิดปัญหานั้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นบิลเกตจึงพูดเอาไว้แล้วมันได้ความ ได้เนื้อหาสาระจริงๆนะครับ ไปที่เฟรมการถือครอง split เลยนะครับทีนี้หลักการทำของ OneCoin หลักการทำกำไรแบบ Passive Income เนี่ยนะครับก็คือเมื่อเราถือครองเอาไว้มันจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกทั้งหมดเนี่ย5แพ็กเกจด้วยกันตามความสามารถของท่านนะครับก็คือแพ็กเกจที่1เนี่ย ในการแรกเข้าก็คือ30เหรียญยูโรนะครับคูณด้วย42นะครับ แล้วก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่แพ็กเกจที่1นะครับแพ็กเกจที่1เนี่ย100ยูโรแพ็กเกจที่2 500ยูโรแพ็กเกจที่3เท่าไหร่ฮะ 1,000 ยูโรแพ็กเกจที่4 3,000 ยูโรและแพ็กเกจที่5 5,000 ยูโรโดยแพ็กเกจที่1ถึง4จะมีการ split หรือกระจายเป็นอีก 100% เนี่ย1ครั้ง นะครับ แพ็กเกจที่1ถึง4จะมีการ split หรือกระจายเนี่ย1ครั้ง แพ็กเกจที่5จะมีการกระจายถึง2ครั้งการกระจายเป็นอีก 100% เนี่ยนะครับหรือเราเรียกว่าเป็นการ split นะครับ หลักการเนี่ยนะครับเมื่อเราสมัครแพ็กเกจเข้ามาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นเอาแพ็กเกจแรกเลยแล้วกันนะครับแพ็กเกจแบบ100ก็100เนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเนี่ย 3-4 ช่องด้วยกันนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจ100จะได้ BV BV เนี่ยคือส่วนที่จะเอาไป convert เป็นการคิดคอมมิชชั่นในส่วนที่เป็น network นะครับนั่นก็คือได้100เต็มเลยไม่มีการแบ่งส่วนได้ One token เป็นของแถมนะครับ One token เป็นของแถมมา 1,000 โทเค็นและได้ AGC Coin ซึ่งเป็นเหรียญทองอยู่ที่ประเทศดูไบนะครับเนี่ยนะครับเป็นค่าเขาเรียกอะไรนะฮะเรียกว่าเป็นมิลลิกรัมนะครับเป็นมิลลิกรัมเราจะได้เป็นเหรียญนะครับ50มิลลิกรัมสำหรับท่านใดที่ลงแพ็กเกจตั้งแต่500ขึ้นไปเนี่ยนะครับหลังงานวันที่20มกรากลับมาจะมีเอกสารมาให้เรากรอกเพื่อเป็นการยืนยันว่านี่ตัวเราแล้วส่งที่บ้านเราไหมจะได้รับบัตร Mastercard ครับเพราะเวลาทำธุรกรรมสามารถ transfer เข้า Mastercard เราได้เลยนะครับ transfer เข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยไทยพาณิชย์และบัตร Mastercard ได้เลยตู้ ATM ใดที่มี Mastercard เนี่ยเราไปกดได้กดเป็นเงินสดออกมาได้นะครับแล้วไปกดที่ประเทศไหนก็จะออกมาเป็นเงินสกุลประเทศนั้นๆเราสามารถใช้ได้เลยนี่คือแพ็กเกจที่เราเลือกแล้วหลักการ split นะครับเมื่อวันที่29ที่ผ่านมาครับเราเรียกว่าเป็นการ split แบบถล่มทลายมากๆนะครับเมื่อวานผมคุยกับคุณจอห์นลีนะฮะคุณจอห์นลีเนี่ยทีมงานใครครับคุณจอห์นลีทีมงานคุณวีรวัฒน์นะฮะคุณจอห์นลีเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขายังตื่นเต้นเลยนะฮะว่ามัน split อะไรอะครับมัน split อะไรมันจะระเบิดแล้วมันจะแตกแล้วคนก็บอกงั้นนะครับแต่คุณจอห์นลีก็บอกเขาก็ไม่รู้หรอกแต่เขาเชื่อคนชวนเขาเขาบอกเงี้ยนะฮะเขาบอกเชื่อมีพี่ท่านหนึ่งคือ split ตอนอยู่บนคือขึ้นเครื่องพอลงมาปั๊บ split เลยพี่คนนี้ใช่ไหมฮะเอาปรบมือให้หน่อยครับพี่จอห์นลีเล่าให้ฟังครับเขาตื่นเต้นมากครับเพราะว่าตัวโทเค็นของเราเนี่ยจะกระจายเป็น2เท่าผมจะขอขยับมาด้านนี้ด้วยดีไหมฮะคือเวลาโตจะได้โต2ข้างครับหลักการ split ครับคือสามารถทำกำไรเพราะนักลงทุนเนี่ยก็ต้องได้กำไรจริงไหมครับแต่ตอนที่ซื้อแพ็กเกจขอความกรุณาใช้ศัพท์ร่วมกันว่าเป็นการซื้อแพ็กเกจนะฮะหลีกเลี่ยงคำว่าการลงทุนเนื่องจากว่าคือนี่ที่นี่ประเทศไทยแล้วกันนะสรุปง่ายๆที่นี่ประเทศไทยซื้อแพ็กเกจเสร็จแล้วเราได้อะไรครับ